ส่งกำลังใจให้พุฒ พุฒิชัย พุฒิชัย เกษตรศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2529 ที่จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรคนที่ 4 ของครอบครัว จากบุตรชายตระกูลปักศรีโรจน์ ปัจจุบันบิดามารดาพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในตอนเด็กช่วยพ่อแม่ปลูกผักผลไม้ นับถือศาสนาพุทธ และเคยอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการชักชวนของรุ่นพี่จนได้เป็นนักแสดงในสังกัด GMM 25 และต่อมาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงใน PPTV ล่าสุดจู่ๆก็เห็นพระเอกหนุ่มพุฒ พุฒิชัย ต้องออกงานโดยใช้ไม้เท้าคอยประคองขาของตนเอง ทำเอาหลายคนสงสัยเป็นห่วงว่าหนุ่มพุฒนั้นขาเจ็บเกิดจากอะไรขึ้น เล่นกีฬาครับจริงๆแล้วผมคือข้อเท้าพลิกแล้วก็กระดูกร้าวมา 2 ปีแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ผ่าสักที ก็ยังใช้ชีวิตได้ละครับ แต่ว่าเวลากลับไปเล่นกีฬาวิ่งเตะบอลหรือเล่นกีฬาอะไร มันก็เจ็บที่ข้อเท้ามันก็เลยทิ้งมายาวมาก เพราะเราติดถ่ายละครด้วยไม่มีช่วงที่เบรกจากกองถ่ายให้ผ่าสักที แล้วบวกกับล่าสุดก็กลับไปเตะบอลก็เจ็บช้ำหมอบอกว่าถ้าเจ็บมาอีกครั้งคือต้องผ่าอย่างเดียวแล้วนะ ก็เลยได้ฤกษ์ผ่าข้อเท้าก่อนที่จะผ่าใช้ชีวิตยังไง คือเดินเหินได้ปกติเพียงแต่ว่ากลับไปเล่นกีฬาแล้วมันจะเจ็บ แต่ว่าเราไม่มีเวลาผ่าเราก็ยังไม่เป็นไรใช้ชีวิตได้ปกติเตะบอลได้นิดหน่อย แต่หมอบอกตลอดว่าถ้าเจ็บอีกก็ต้องผ่าแล้ว ตอนนี้ซึ่งผ่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ